ติดตามสาระดีๆ รู้ทุกมุมข่าวที่น่าสนใจ หลากหลายประเด็นใกล้ตัว กับรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทย คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันพีรยา ภิรมย์ภักดีค่ะ คุณผู้ฟังคะและอีกเช่นเคยนะคะ ในทุกๆวันจันทร์แบบนี้ เราจะได้มาร่วมพูดคุยกันถึงวันสำคัญต่างๆค่ะ ตอนนี้เราอยู่ในสายกับคุณส้มณิสารัตน์อมรักษ์ พิธีกรผู้บรรยายในพระราชพิธีต่างๆ ของทางสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่องห้าค่ะ คุณส้มอยู่ในสายกับเราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ คุณส้มค่ะ
สวัสดีค่ะน้องรูธและสวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยค่ะ
ค่ะ คุณส้มคะ แหมในช่วงปลายปลายปีแบบนี้นะคะ เราก็ยังคงพูดถึงเรื่องราวที่มีความสำคัญในวันต่างๆอยู่ วันนี้ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งวันนะคะ ที่คุณส้มเนี่ยจะมาพูดถึงเรื่องราววันสำคัญต่างๆ เป็นวันอะไรคะ
สำหรับวันนี้ที่จะนำมาพูดนะคะก็เป็นเรื่องของวันสงกรานต์เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าในช่วงเดือนเมษายนมีวันสำคัญทางประวัติศาสตร์ของไทยอยู่สองวันวันแรกก็คือวันจักรีตรงกับวันที่หกเมษายนของทุกปีก็เพิ่งพูดกันไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ
สำหรับอีกหนึ่งช่วงวันสำคัญก็คือวันสงกรานต์ค่ะช่วง สิบสามถึงสิบห้า เมษายนนั่นเอง
อืม
ดังนั้นสัปดาห์นี้ก็จะขอนำเรื่องราวของพระราชพิธีสงกรานต์มาฝากคุณผู้ฟังนะคะ
ค่ะ
ก่อนอื่นค่ะต้องขออนุญาตพูดถึงความหมายและก็ความเป็นมาของประเพณีวันสงกรานต์ก่อนนะคะคำว่าสงกรานต์นะคะมาจากภาษาสันสกฤตค่ะแปลว่าย่างขึ้นนะคะการย้ายที่เคลื่อนที่หมายถึงพระอาทิตย์ย่างขึ้นสู่ราศีใหม่หมายถึงวันขึ้นปีใหม่นะคะซึ่งตรงกับวันที่ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เมษายนของทุกปีแต่ว่าวันสงกรานต์นั้นก็คือวันที่ สิบสาม เมษายนนะคะเรียกกันว่าวันมหาสงกรานต์วันที่ สิบสี่ นั้นจะเป็นวันเนาและวันที่ สิบห้า เป็นวันเถลิงศกค่ะ
อืม
ก่อนที่เราจะถือว่าวันสงกรานต์เป็นปีใหม่แบบไทยนั้นนะคะ
ค่ะ
สมัยโบราณค่ะเราถือเอาวันขึ้นหนึ่งค่ำเดือนอ้ายเป็นวันขึ้นปีใหม่เพราะว่าถือว่าฤดูหนาวนั้นเป็นการเริ่มต้นปีซึ่งก็จะอยู่ในช่วงเดือนพฤศจิกายนหรือว่าธันวาคมค่ะแต่ว่าต่อมาก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงไปตามคติพราหมณ์ซึ่งมีรากเหง้ามาจากการสังเกตธรรมชาตินะคะแล้วก็ฤดูการผลิตเป็นวันขึ้นหนึ่งค่ำเดือนห้าหรือประมาณเดือนเมษายนนั่นเองค่ะ
อืม
พอมาถึงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสอง ในสมัยรัชกาลที่ห้านะคะก็ได้เปลี่ยนวันขึ้นปีใหม่เป็นวันที่หนึ่งเมษายนและต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ ร้อยแปดสิบสาม จอมพลป.พิบูลสงครามค่ะก็ได้ประกาศให้วันที่หนึ่งมกราคมเป็นวันขึ้นปีใหม่มาจนถึงปัจจุบันอันเป็นการนับแบบสากล แต่อย่างไรก็ตามนะคะคนไทยในหลายภูมิภาคก็ยังยึดเอาวันสงกรานต์เป็นเทศกาลเฉลิมฉลองปีใหม่
อืม
ซึ่งแต่เดิมนะคะแม้จะอยู่ในช่วงเดือนเมษายนก็ไม่ได้ตรงกับวันที่สิบสามเมษายนดังเช่นปัจจุบันนะคะจนเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ เป็นต้นมาถึงได้มีการกำหนดให้วันที่สิบสามเมษายนเป็นวันสงกรานต์ค่ะ
ค่ะ
นอกจากประเทศไทยแล้วนะคะก็ยังมีชาวมอญชาวพม่าชาวลาวนะคะแล้วก็ชนชาติไทยเชื้อสายต่างๆอันเป็นคนส่วนน้อยในจีนอินเดียนะคะก็ถือว่าสงกรานต์นั้นเป็นเทศกาลฉลองวันขึ้นปีใหม่ของพวกเขาด้วยเช่นกันสำหรับภาคกลางนะคะก็จะเรียกวันที่สิบสามเมษายนว่าเป็นวันมหาสงกรานต์ซึ่งในวันนี้นะคะทางการเนี่ยก็ได้ประกาศให้เป็นวันผู้สูงอายุแห่งชาติด้วยส่วนวันที่สิบสี่เมษายนเรียกว่าวันเนาและรัฐบาลก็ได้ประกาศให้เป็นวันครอบครัวส่วนวันที่สิบห้าเมษายนเรียกว่าวันเถลิงศกก็คือวันเริ่มจุลศักราชนั่นเองค่ะ เมื่อสักครู่พูดถึงภาคกลางไปแล้ว
ค่ะ
คราวนี้มาพูดถึงชาวล้านนาทางชาวล้านนาเนี่ยนะคะเขาจะเรียกวันที่สิบสามเมษายนว่าวันสังขารล่องซึ่งบางท่านนะคะให้ความหมายว่าหมายถึงอายุสิ้นไปอีกปีหนึ่ง
อืม ค่ะ
ส่วนวันที่สิบสี่เมษายนก็เรียกว่าวันเน่าค่ะเป็นวันห้ามพูดจาหยาบคายเพราะเชื่อว่าจะทำให้ปากเน่าและก็จะไม่เจริญส่วนวันที่สิบห้าเมษายนเรียกว่าวันพญาวันคือวันเปลี่ยนศพใหม่นั่นเองคราวนี้เรามาฟังเรื่องของทางภาคใต้กันบ้าง
อืม ค่ะ
ทางภาคใต้นะคะเขาเรียกวันที่สิบสามเมษายนว่าวันเจ้าเมืองเก่า
อืม
หรือว่าวันส่งเจ้าเมืองเก่าค่ะเพราะเชื่อว่าเทวดารักษาบ้านเมืองเนี่ยได้กลับไปชุมนุมกันบนสวรรค์ส่วนวันที่สิบสี่เมษายนเรียกว่าวันว่างก็คือวันที่ปราศจากเทวดาที่รักษาเมืองดังนั้นชาวบ้านเนี่ยก็จะงดงานอาชีพต่างๆแล้วก็ไปทำบุญที่วัดค่ะส่วนวันที่สิบห้าเมษายนเรียกว่าวันรับเจ้าเมืองใหม่ก็คือวันรับเทวดาองค์ใหม่ที่ได้รับมอบหมายให้มาดูแลเมืองแทนองค์เดิมนะคะ
อืม
ที่ย้ายไปประจำเมืองอื่นแล้วนั่นเองประเพณีวันสงกรานต์นั้นเป็นประเพณีฉลองการขึ้นปีใหม่ของไทยซึ่งโดยทั่วไปนะคะก็จัดขึ้นระหว่างวันที่สิบสามถึงสิบห้าเมษายนตรงกับเดือนห้าตามจันทรคติตามหลักฐานทางประวัติศาสตร์ไทยนะคะมีประเพณีวันสงกรานต์ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาแสดงให้เห็นว่าประเพณีวันสงกรานต์ของหลวงนั้นมีมาตั้งแต่ต้นสมัยกรุงศรีอยุธยา ในสมัยก่อนนะคะ ไทยเนี่ยใช้จุลศักราช การขึ้นปีใหม่จึงเป็นการขึ้นจุลศักราชใหม่ค่ะ นอกจากนี้นะคะ เสถียรโกเศศนะคะ ได้อธิบายคำว่าสงกรานต์เอาไว้นะคะว่ามาจากภาษาสันสกฤต แปลว่าการเคลื่อนที่หรือการเคลื่อนย้าย หมายถึงการเคลื่อนย้ายของพระอาทิตย์จากราศีหนึ่งมาสู่อีกราศีหนึ่ง ตามความหมายในภาษาสันสกฤตนะคะ สงกรานต์จึงเกิดขึ้นทุกเดือน ส่วนระยะเวลาที่คนไทยเรียกสงกรานต์นั้น เป็นช่วงที่พระอาทิตย์เคลื่อนย้ายจากราศีมีนเข้าสู่ราศีเมษ นับว่าเป็นมหาสงกรานต์ เพราะเป็นวันและเวลาตั้งต้นปีใหม่ตามสุริยคติ ซึ่งถือปฏิบัติในอินเดียค่ะ ซึ่งนับถือศาสนาฮินดู มีประเพณีฉลองปีใหม่ที่เรียกว่าทิวาลี ในฤดูใบไม้ผลินะคะ เป็นเวลานานมาแล้ว ในสมัยโบราณค่ะ ไทยนับเดือนตามจันทรคติ และก็ฉลองการขึ้นปีใหม่ในเดือนอ้าย ซึ่งตรงกับเดือนธันวาคมนะคะ ประเพณีวันสงกรานต์จึงน่าจะเป็นประเพณีฉลองการขึ้นปีใหม่ที่รับมาจากอินเดีย เนื่องจากเดือนเมษายนนั้นเป็นเวลาที่คนไทยว่างจากการทำนา จึงเป็นการเหมาะสมสำหรับคนไทยค่ะ ที่จะฉลองปีใหม่ในช่วงเวลานั้นด้วย
อืม
นี่แหละค่ะ น้องโรสเป็นเรื่องราวความเป็นมานั่นเองค่ะ
อืม ค่ะพี่ส้มคะแล้วพอจะทราบว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีตำนานวันสงกรานต์ด้วยใช่ไหมคะอยากจะทราบถึงตำนานวันสงกรานต์นะคะเชื่อว่าพี่ส้มจะต้องมีเรื่องราวมาเล่าให้พวกเราได้ฟังกันแน่นอนเลยใช่ไหมคะ
ได้เลยค่ะ เป็นเรื่องที่น่าสนใจแล้วก็เชื่อว่าคนฟังก็จะสนุกตามไปด้วย
อืม ค่ะ
โดยมีตำนานนะคะ สงกรานต์ ซึ่งเป็นเรื่องเล่าเกี่ยวกับสงกรานต์
อืม
แล้วก็นางสงกรานต์ที่เรารู้จักกันดีนะคะ
อืม
เป็นตำนานที่พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สามค่ะโปรดให้จารึกเอาไว้ในแผ่นศิลาเจ็ดแผ่น
ค่ะ อืม
ติดไว้ที่ศาลานะคะ รอบพระมณฑปทิศเหนือ วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม หรือว่าวัดโพค่ะ กล่าวเอาไว้นะคะว่านางสงกรานต์นะคะ เป็นนางฟ้าบนสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา
อืม ค่ะ
มีด้วยกันเจ็ดองค์ค่ะ เป็นพี่น้องกัน
อืม
ซึ่งเป็นธิดาของท้าวกบิลพรหมในตำนาน นางสงกรานต์นะคะ มีชื่อตามแต่ละวันในสัปดาห์ค่ะ และแต่ละองค์ก็จะมีพาหนะทรงต่างกันตามลำดับแต่ละวันด้วย วันอาทิตย์นะคะ ชื่อนางทุงสะขี่ครุฑค่ะ วันจันทร์ชื่อนางโคราคะ
อืม
ขี่เสือ วันอังคารชื่อนางรากสด
อืม
ขี่หมู
ค่ะ
วันพุธชื่อนางมนทา ขี่ลาค่ะ วันพฤหัสบดีชื่อนางกิรินี ขี่ช้าง วันศุกร์ชื่อนางกิมิทา ขี่ควายนะคะ
ค่ะ
วันเสาร์ชื่อนางมโหธร ขี่นกยูงค่ะ
อืม
ซึ่งสัตว์ที่ใช้เป็นพาหนะทรงนั้นนะคะ ไม่ใช่ปีนักษัตริย์ของปีนั้นๆตามที่หลายคนเข้าใจนะคะ
ค่ะ
สำหรับตำนานวันสงกรานต์นะคะ เขาเล่าเอาไว้ว่า มีท่านเศรษฐีผู้หนึ่งไม่มีบุตร แต่ว่าต้องการจะมีบุตรมาก เศรษฐีผู้นั้นเนี่ยก็ได้จัดพิธีบวงสรวงขอบุตรจากพระอาทิตย์และพระจันทร์ค่ะ รอมานานสามปีก็ไม่ได้มีบุตรสักที
ค่ะ
เมื่ออาทิตย์ยกขึ้นสู่ราศีเมษ ท่านเศรษฐีจึงพาบริวารนะคะ ไปบวงสรวงขอบุตรจากพระไทร พระไทรเนี่ยก็มีความเมตตาสงสารเศรษฐีผู้นี้ จึงได้ขึ้นไปบนสวรรค์ ทูลขอบุตรจากพระอินทร์ให้แก่เศรษฐีผู้นั้น
อืม
พระอินทร์เนี่ยจึงให้ธรรมบาลกุมารเทวบุตรลงมาเกิดเป็นบุตรของท่านเศรษฐีค่ะ เมื่อภรรยาของท่านเศรษฐีคลอดบุตรนะคะ
อืม
ท่านเศรษฐีก็ได้ปลูกปราสาทเจ็ดชั้น ให้อยู่ใต้ต้นไทรริมฝั่งแม่น้ำ แล้วก็ตั้งชื่อบุตรว่าธรรมบาลกุมาร ซึ่งเป็นเด็กที่มีปัญญาเฉลียวฉลาดอย่างมากค่ะ
อืม
เรียนรู้ไตรเทพจบเมื่ออายุเจ็ดขวบ อีกทั้งยังสามารถเรียนรู้ภาษานกได้อีกด้วย
อืม
ความดังกล่าวนะคะ ก็ได้ล่วงรู้ถึงท้าวกบิลพรหม จึงต้องการที่จะทดสอบปัญญาของธรรมบาลกุมาร จึงได้เสด็จลงมายังโลกมนุษย์ ถามปัญหาธรรมบาลกุมารสามข้อค่ะว่า ข้อหนึ่ง เช้าเนี่ยราศีสถิตอยู่แห่งใด
ค่ะ
ข้อสอง เที่ยง ราศีสถิตอยู่แห่งใด และข้อสาม ค่ำ ราศีสถิตอยู่แห่งใด โดยเขาได้มีการตกลงกันว่า ถ้าธรรมบาลกุมารสามารถตอบปัญหาสามข้อนี้ได้ภายในเจ็ดวัน ก็จะตัดเศียรของตนนะคะ บูชาธรรมบาลกุมาร แต่ถ้าธรรมบาลกุมารไม่สามารถตอบปัญหาได้
อืม
ก็ต้องตัดศีรษะของตน บูชาท้าวกบิลพรหมเช่นกัน หกวันผ่านไปค่ะ ธรรมบาลกุมารก็ยังไม่สามารถหาคำตอบได้
ค่ะ
จนวันหนึ่งนะคะ ธรรมบาลกุมารเนี่ยได้ยินนกอินทรีสองตัวสนทนากัน ว่าราศีของมนุษย์นั้นจะสถิตอยู่ที่ร่างกายต่างวาระกัน เวลาเช้าจะสถิตอยู่ที่หน้า มนุษย์จึงต้องล้างหน้า เวลาเที่ยงราศีสถิตอยู่ที่อก มนุษย์จึงต้องประพรมน้ำที่หน้าอก
อืม
เวลาค่ำสถิตอยู่ที่เท้า มนุษย์จึงต้องล้างเท้าค่ะ ธรรมบาลกุมารจึงนำคำตอบเนี่ยนะคะ ไปตอบแก่ท้าวกบิลพรหม ท้าวกบิลพรหมจึงจำต้องตัดเศียรของตนบูชาธรรมบาลกุมาร แต่ว่าเศียรของท้าวกบิลพรหมเนี่ยมีพิษมากค่ะ
อืม
คือถ้าตัดแล้วตั้งไว้บนแผ่นดินเนี่ย แผ่นดิน แผ่นดินก็จะลุกเป็นไฟ แต่ถ้าโยนขึ้นสู่ท้องฟ้า
อืม
ฝนก็จะไม่ตกต้องตามฤดูกาล ถ้าทิ้งลงมหาสมุทร น้ำก็จะแห้งเหือด ดังนั้นค่ะ ท้าวกบิลพรหมนะคะ จึงรับสั่งเรียกธิดาทั้งเจ็ด เพื่อให้นำพระเศียรของท้าวกบิลพรหมไปแห่ประทักษิณรอบเขาพระสุเมรุ หกสิบ นาที แล้วจึงนำไปเก็บไว้ในมณฑปนะคะ ที่เขาไก่ลาด พอครบกำหนด สามร้อยหกสิบห้า วัน ซึ่งก็จะครบหนึ่งปีเป็นสงกรานต์ ซึ่งหมายถึงขึ้นปีใหม่นั่นเองค่ะ
ค่ะ
นางสงกรานต์นะคะ ก็จะต้องนำพระเศียรของท้าวกบิลพรหมแห่ประทักษิณรอบเขาพระสุเมรุเป็นประจำทุกปีค่ะ น้องรูธ
อืม แหม เรื่องราวนี้น่าติดตามแล้วก็น่าสนใจสนุกจริงๆด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะเราทราบถึงตำนานวันสงกรานต์ไปแล้วคราวนี้ค่ะอยากจะฟังเรื่องราวของพระราชพิธีสงกรานต์บ้างค่ะว่ามีความเป็นมายังไงบ้างอะคะ
ได้เลยค่ะสำหรับเรื่องราวของพระราชพิธีสงกรานต์นั้นนะคะ ข้อมูลนี้เนี่ยเขียนไว้ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ โดยคุณวาทินสารสันติ เขียนเอาไว้ดีมากก็เลยต้องขออนุญาตนำข้อมูลเหล่านี้มาเล่าสู่กันฟังนะคะ
ค่ะ
สำหรับพระราชพิธีทวาทศมาสหรือที่รู้จักกันในนามพระราชพิธี สิบสอง เดือนนะคะ เป็นพระราชกรณียกิจของพระเจ้าแผ่นดินนะคะ เป็นพิธีศักดิ์สิทธิ์ที่จะต้องจัดทำขึ้นเป็นประจำในแต่ละเดือนเพื่อจะคงไว้ซึ่งความอุดมสมบูรณ์และก็ความมั่นคงของบ้านเมือง และเพื่อแสดงความเป็นพระเจ้าแผ่นดิน เชื่อกันว่าหากมีการขาดตกบกพร่องในการประกอบพระราชพิธีดังกล่าว ก็จะก่อให้เกิดอันตรายแก่บ้านเมือง ดังนั้นจึงมีการประกอบพระราชพิธี สิบสอง เดือนติดต่อกันมาเป็นเวลายาวนาน
อืม
ความสำคัญของการปฏิบัติพระราชพิธี สิบสอง เดือนในแต่ละยุคสมัยนั้นนะคะ ก็เพื่อแผ่พระเดชานุภาพของพระมหากษัตริย์ให้เป็นที่ประจักษ์รวมทั้งเป็นการสร้างความเชื่อมั่นทางจิตใจให้กับสังคมในยุคนั้นๆด้วย ในหนังสือพระราชพิธี สิบสอง เดือนนะคะ พระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า กล่าวถึงพระราชพิธีสงกรานต์เอาไว้ดังนี้นะคะ
ค่ะ
พระราชพิธีสงกรานต์เริ่มขึ้นเมื่อวันขึ้นหนึ่งค่ำเดือนห้า ถือเป็นวันปีใหม่ของไทยค่ะ พระราชพิธีสงกรานต์แบ่งออกเป็นสามวันก็คือวันมหาสงกรานต์วันเนาและวันเถลิงศกตามลำดับ ระหว่างสามวันนี้นะคะ ก็จะมีการพระราชกุศลก่อพระทราย หรือว่าก่อพระเจดีย์ทรายนั่นเอง และการถวายข้าวบิณฑ์ และก็ยังมีพระราชพิธีสงฆ์มุรธาภิเษกก็คือการรดน้ำอันศักดิ์สิทธิ์เหนือพระเศียร เป็นน้ำพระพุทธมนต์และเทพมนต์นะคะ สำหรับถวายพระมหากษัตริย์ วันสงกรานต์เป็นธรรมเนียมมีมาแต่โบราณนะคะ ที่พระเจ้าแผ่นดินจะต้องส่งมุรธาภิเษกในวันเถลิงศก เพื่อความเป็นสิริมงคลในวันปีใหม่ ในสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ ประกาศให้ข้าราชการและราษฎรทำบุญให้ทานค่ะในช่วงเวลาสงกรานต์เหมือนที่เคยทำกันมา แต่คงเพิ่มเติมพิธีสังเวยพระสยามเทวาธิราช แล้วก็การเลี้ยงอาหารข้าราชการ พ่อค้าชาวไทยและชาวต่างประเทศ ตลอดจนมิชชันนารีขึ้น ต่อมาในสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า ในช่วงต้นรัชกาล ได้ทรงยกเลิกการเลี้ยงอาหารข้าราชการและพ่อค้า เนื่องจากผู้เข้าร่วมงานเลี้ยงขอให้เลิกค่ะ แล้วก็โปรดให้มี การเลี้ยงปีใหม่เฉพาะพระบรมวงศานุวงศ์ขึ้นมาแทน วันสงกรานต์นอกจากจะเป็นงานพระราชพิธีแล้วนะคะ ยังเป็นประเพณีของชาวไทยที่สืบทอดมาอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่สมัยกรุงสุโขทัยนะคะ เป็นประจำทุกปีค่ะ สำหรับการทำบุญในวันสงกรานต์นะคะ ก็จะมีทั้งพิธีหลวงแล้วก็พิธีราษฎร์เลยค่ะน้องโรส
อืมค่ะมีทั้งสองพิธีแบบนี้อยากจะให้พี่ส้มเนี่ยช่วยเล่าถึงพิธีหลวงให้พวกเราได้ฟังกันก่อนค่ะ
ค่ะ ได้เลยค่ะ
ค่ะ
สำหรับพระราชพิธีสงกรานต์ของหลวงในอดีตนั้นนะคะ ก็จะมีการบำเพ็ญพระราชกุศลในพระบรมมหาราชวัง สี่วันด้วยกันก็คือวันที่ สิบสาม ถึง สิบหก เมษายน แต่สำหรับพระราชพิธีในปัจจุบันนะคะ มีพระราชพิธีในวันเถลิงศก ก็คือวันที่ สิบห้า เมษายนเพียงวันเดียว แต่ก็ยังคงรวมสาระของพระราชพิธีสงกรานต์เอาไว้ครบถ้วนค่ะ
อืม
โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ
อืม
จะเสด็จพระราชดำเนินทรงประกอบพระราชพิธีสงกรานต์ ณ วัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวัง โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมค่ะ ให้เจ้าพนักงานนิมนต์พระสงฆ์เข้าไปรับบิณฑบาตในพระบรมมหาราชวัง เพื่อทรงบำเพ็ญพระราชกุศลอุทิศถวาย สมเด็จพระบุรพมหากษัตริยาธิราช และสมเด็จพระบรมราชบุพการี เสด็จพระราชดำเนินยังพระมหามณเฑียรนะคะ เพื่อทรงส่งน้ำพระพุทธรูปสำคัญที่หอพระสุลาลัยพิมาน เสด็จพระราชดำเนินไปทรงจุดธูปเทียนบูชาพระสยามเทวาธิราช ที่พระที่นั่งไพศาลทักษิณ เสด็จพระราชดำเนินไปยังหอพระธาตุมณเฑียร เพื่อทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะ และส่งน้ำพระบรมอัฐิ พระอัฐิ โดยเจ้าพนักงานจะเชิญพระบรมอัฐิและพระอัฐินะคะ ออกประดิษฐานบนพระราชบัลลังก์ภายใต้นพปฎลมหาเศวตฉัตร และบนพระที่นั่งกง ภายใต้ฉัตรขาวลายทองห้าชั้น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะ ถวายบังคมพระบรมอัฐิพระอัฐิ แล้วทรงทอดผ้าคู่ ก็คือผ้าขาวสองผืน สมมุติแทนผ้านุ่งผืนหนึ่ง ผ้าห่มผืนหนึ่งค่ะ อนุโลมผ้าที่พระราชทานในการรดน้ำสงกรานต์พระสงฆ์ที่สดับปกรณ์พระบรมอัฐิและพระอัฐิ เมื่อพระสงฆ์สดับปกรณ์เสร็จแล้วนะคะ ถวายอนุโมทนา ถวายอดิเรก ถวายพระพรลา ตามโบราณราชประเพณีนะคะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จะเสด็จไปปฏิบัติพระราชกรณียกิจที่วัดพระศรีรัตนศาสดาราม ก็คือทรงพระสุราย ส่งน้ำพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร พระสัมพุทธพันนี พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก พระพุทธเลิศล่านภาลัย และส่งน้ำปูชนียวัตถุตามเจดีย์สถานในพระอารามค่ะ ภายหลังพระราชพิธีแล้วนะคะ ก็ยังทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้มีการเชิญน้ำสงกรานต์ไปพระราชทาน แก่พระราชวงศ์ รวมทั้งข้าทูลละอองธุลีพระบาท และสมเด็จพระสังฆราชตามโบราณราชประเพณีด้วยค่ะ น้องโรส
อืมค่ะแล้วสำหรับในพิธีราชล่ะคะเขามีการทำหรือว่าความเป็นมายังไงอะคะ
ค่ะสำหรับกิจกรรมในวันสงกรานต์สำหรับราษฎรนั้นก็จะประกอบด้วยการทำบุญตักบาตรนะคะ ซึ่งถือเป็นการสร้างบุญกุศลให้กับตนเอง แล้วก็อุทิศบุญกุศลให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว มีการส่งน้ำพระ ซึ่งก็จะมีการส่งน้ำพระพุทธรูปที่วัดนะคะ หรือว่าที่บ้านของตนเอง บางที่ก็มีการส่งน้ำพระภิกษุสามเณรเพื่อความเป็นสิริมงคลในโอกาสขึ้นปีใหม่ด้วย นอกจากนั้นก็ยังมีการรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่นะคะ ก็คือการไปอวยพรให้ผู้ใหญ่ที่เราเคารพนับถือ ด้วยการรดน้ำที่มือของท่านนะคะ หรือถ้าเป็นบิดามารดาของเรา ปู่ย่าตายายของเรา ก็อาจจะมีการล้างเท้าให้กับท่านด้วย ซึ่งผู้ใหญ่ก็จะให้ศีลให้พรผู้ที่ไปรดน้ำดำหัวกับท่านค่ะ การทำบุญอัฐิก็เป็นเรื่องที่นิยมทำด้วยนะคะ
อืม
โดยการนิมนต์พระชักบังสุกุลอัฐิของญาติที่ล่วงลับไปแล้ว แล้วก็อุทิศส่วนกุศลให้โดยนิมนต์พระไปยังสถานที่เก็บหรือว่าบรรจุอัฐิ หรือถ้าไม่มีอัฐินะคะ ก็จะเขียนชื่อผู้ที่ล่วงลับไปแล้วก็ได้ เมื่อบังสุกุลแล้วก็เผากระดาษแผ่นนั้นเสียนะคะ เหมือนเหมือนเป็นการเผาศพอะค่ะ
ค่ะ
การทำบุญอัฐิเนี่ยก็จะทำวันไหนก็ได้ค่ะ
อืม
นอกจากนั้นก็ยังมีการปล่อยนกปล่อยปลานะคะ
อืม
ก็เป็นความเชื่อค่ะว่าถือเป็นการล้างบาปที่ทำเอาไว้
อืม
เป็นการสะเดาะเคราะห์ให้มีความสุขสบายในวันขึ้นปีใหม่นั่นเอง นอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องของการนำทรายเข้าวัดขนทรายเข้าวัด เพื่อเป็นนิมิตโชคลาภนะคะ ให้มีความสุขความเจริญ ให้เงินทองไหลมาเทมา ดุจทรายที่ขนเข้าวัด
อืม
เชื่อกันว่าการก่อเจดีย์ทรายขนาดต่างๆในบริเวณวัดนะคะ จะเป็นประโยชน์ในการใช้ก่อสร้างหรือว่าถมพื้นที่ เป็นเรื่องที่ถือว่าได้บุญด้วยสนุกสนานด้วย แต่ก็ไม่ได้มีข้อจำกัดนะคะ ว่าจะต้องทำทุกวัดค่ะ รวมถึงก็จะมีการทำความสะอาดบ้านเรือน
อืม
และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือการเล่นน้ำสาดน้ำกันของหนุ่มสาวค่ะ แต่ก็อยากจะขอฝากเอาไว้นิดนึงนะคะ
อืม
สำหรับในช่วงที่มีสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด
ค่ะ
สิบเก้า ก็อยากจะให้คุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ ระมัดระวังตนเองใช้ชีวิตแบบ New Normal นะคะ หรือว่าชีวิตวิถีใหม่ จะเล่นสาดน้ำกันก็ขอให้เล่นแบบ New Normal นะคะ ระวังระวังเอาไว้นิดนึงค่ะ
อืม อืมค่ะเมื่อสักครู่พี่ส้มได้พูดถึงการทำบุญในวันสงกรานต์ด้วยนะคะพี่ส้มคิดว่าเราเนี่ยจะได้อะไรจากการทำบุญวันสงกรานต์บ้างอะคะ
ค่ะ แน่นอนค่ะข้อแรกเลยนะคะ
อืม
ก็จะเป็นการแสดงความเคารพบูชาต่อผู้ที่เราเคารพนะคะ ต่อบิดามารดา ผู้ใหญ่ที่เราเคารพนับถือ ข้อสองก็จะเป็นการชำระจิตใจแล้วก็ร่างกายให้สะอาด ข้อสามก็จะเป็นการรักษาประเพณีดั้งเดิมที่เราสืบทอดกันมาตั้งแต่อดีต ข้อสี่นะคะ ก็ยังถือเป็นเรื่องของการสร้างความสนุกสนานรื่นเริงในรอบปีนะคะ ถือว่าเป็นวันหยุดยาวค่ะ ได้พักผ่อนหย่อนใจจากที่เราต้องทำงานเหนื่อยกันมาตลอดทั้งปี และข้อห้านี่ก็สำคัญเลยนะคะ ถือเป็นการเตือนสติตัวเราเองด้วยว่าผ่านไปหนึ่งปีแล้วนะ ในรอบปีที่ผ่านมาเนี่ยเราได้ทำอะไรเอาไว้บ้าง ควรที่จะทำอะไรต่อไป
อืม
แล้วก็ควรที่จะเลิกทำอะไรต่อไปในปีที่กำลังจะมาถึงค่ะ และข้อหกเนี่ยสำหรับผู้ชายก็ถือเป็นการเตรียมตัวบวช
อืม
เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยนะคะปกติแล้วเนี่ยผู้ชายเขามักจะเอาระยะเวลานี้เป็นช่วงเวลาบวชกันค่ะ
อืม ค่ะ
เพราะว่าหลังสงกรานต์เนี่ยก็จะต้องเตรียมตัวทำนาแล้วสำหรับผู้ที่เป็นเกษตรกรทำนาทำไร่ทำสวนนั่นเอง
อืม
สำหรับข้อเจ็ดนะคะ
อืม
ก็จะถือว่าเป็นโอกาสอันดีที่เราจะได้ทำความสะอาดหิ้งพระโต๊ะหมู่บูชานะคะ ทำความสะอาดบ้านเรือนให้สะอาดทั้งในบ้านและก็นอกบ้านค่ะ และทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวของวันสงกรานต์นะคะ เป็นเกร็ดความรู้เรื่องของวันสงกรานต์แล้วก็พระราชพิธีวันสงกรานต์ที่นำมาฝากคุณผู้ฟังในครั้งนี้ค่ะ
แหมนะคะไม่ได้เราเนี่ยไม่ได้แค่จะทราบถึงเรื่องราววันสำคัญต่างๆนะคะพี่ส้มยังได้เล่าย้อนไปถึงประวัติศาสตร์ได้เล่าย้อนไปถึงกิจกรรมในสมัยโบราณที่เขาได้มีการประกอบกิจกรรมอะไรกันบ้างในวันสงกรานต์ให้พวกเราได้รับฟังกันอีกนะคะก็น่าสนุกสนานเลยทีเดียวนะคะตอนนี้แต่ว่าอย่างที่พี่ส้มบอกไปอะค่ะว่าช่วงนี้สถานการณ์โควิด สิบเก้า ก็ยังคงมีอยู่นะคะการเล่นหรือว่าทำกิจกรรมอะไรเนี่ยก็ทำได้แต่ว่าก็ต้องทำอยู่ในกรอบของมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของทางกระทรวงสาธารณสุขกันด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ถูกต้องเลยค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณคุณส้มนิสารัตน์อมรักษ์พิธีกรผู้บรรยายในพระราชพิธีสำคัญต่างๆของทางสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่องห้าที่ได้กรุณามาพูดคุยและก็ให้ความรู้กับเราในวันนี้ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณส้มค่ะ
ค่ะ ขอบคุณน้องรุสและขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยลงแล้วหากคุณผู้ฟังต้องการจะรับฟังรายการย้อนหลังสามารถรับฟังได้ทาง YouTube Channel กองบัญชาการกองทัพไทยดิฉันพิรยา ภิรมย์ภักดีและทีมงานทุกท่านต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนสวัสดีค่ะ
ศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินด้านความมั่นคงห่วงใยพี่น้องประชาชนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ที่กำลังแพร่ระบาดอยู่ในขณะนี้ ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชน หลีกเลี่ยงการอยู่ในสถานที่ที่มีคนพลุกพล่าน หรือหากหลีกเลี่ยงไม่ได้ ควรสวมใส่หน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยทุกครั้ง หมั่นล้างมือด้วยสบู่ หรือเจลล้างมือที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์บ่อยๆ เพื่อฆ่าเชื้อ เว้นระยะห่างระหว่างบุคคล และรับประทานอาหารที่ปรุงสุก หากมีอาการไอ จาม มีไข้ และมีประวัติในการเดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยง ควรรีบพบแพทย์ทันที ด้วยความปรารถนาดีจาก ศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินด้านความมั่นคง